ดูข้างนอกเหมือนมะเขือเทศแต่มันคือมะหลอด
มะหลอด
ผลไม้ที่มีมากในภาคเหนือ
บาหลอด บะหลอด
มันจะเน่าแล้วแหละมันมาหลายวันแล้ว เราจะลองกินแบบสดๆโดยที่ไม่มีน้ำจิ้มเลยนะ
ผล
เฉือนออกมา เม็ดมันแข็งๆเหมือนเม็ดมะยมปะมันไม่เหมือนมะเขือเทศซะทีเดียวนะอ่ะค่ะลองชิมเลย <laughs> คือมันครั้งแรกเลยนะพูดตรง
เปรี้ยวเฟื่อนๆ
ๆอีต้องให้มันนิดนึงอ่ะมาลองอ่ะอีลูกนี้จะไปแล้วอ้วนเปลี่ยนลูกเลยคนที่สั่งมาให้เนี่ยบอกว่าต้องขูดเอาขนข้างนอกออกก่อน
เอาวีนแล้วที่
ก็ไม่ต้องตอนล้างขูดแล้ว
เปรี้ยวๆหน่อยแต่เปรี้ยวอ่อนๆ
เบี้ยวมันอ่อนแล้วก็มีความเฟื่อนๆ
อืม
feel เหมือนมะกอกอ่ะเนาะมะกอกมันเฟื่อนๆหน่อยอ่ะ